สุขทั้งครอบครัวกับ Family Sunday Brunch มื้อกลางวันสุดพิเศษในวันอาทิตย์สุดหรรษาที่ห้องอาหาร The Square โรงแรม NovotelBangkokPlatinum อิ่มอร่อยไปกับบุฟเฟ่อาหารทะเลและอาหารนานาชาติที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เป็นอันต้อง love เพราะมีเมนูให้เลือกฟินกันแบบพรีเมียมที่ใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Seafood on Ice station ปิ้งย่างที่ย่างกันให้สดๆใหม่ๆ มีวัตถุดิบให้เลือกหลากหลายทั้งหมูเนื้อไก่ปลาหมึกเนื้อแกะและกุ้งแม่น้ำเผา กุ้ง lover อย่างเราบอกเลยว่าชอบเมนูนี้มาก อร่อยกันต่อแบบไม่อั้นกับ station cold cut และ cheese board ที่จะปลุกความเป็นเชฟในตัวคุณให้มาจับคู่ความอร่อย station ซูชิและซาชิมิก็ไม่น้อยหน้า หั่นกันสดๆ ปั้นกันสดๆ ไปเลย นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารไทยและอาหารนานาชาติอีกหลายเมนู บอกเลยว่าไม่ว่าใครจะชอบอาหารสายไหน มากินที่นี่คือไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ที่สำคัญอาหารคืออร่อยกลมกล่อมจานไหนควรจัดจ้านที่นี่ก็ทำถึงเครื่อง จานไหนควรนัวก็นัวสุดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราประทับจิตประทับใจเลยก็คือ การที่เชฟเขาทำสดใหม่จานต่อจาน ขนาดผลไม้เขาก็คั้นสดนะทุกคนคิดดู ของเขาว่าหลากหลายแล้วของหวานก็ไม่น้อยหน้านะ มีให้เลือกเยอะมาก เอาใจทุกเพศทุกวัยสุดเพราะมีทั้งเค้กไอศครีม ขนมไทยข้าวเหนียวมะม่วงและผลไม้ สายหวานเห็นต้องตาลุกวาวแน่นอน แต่แต่แต่ความพิเศษของ Family Sunday Brunch ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ จะมีกิจกรรมและมุมสำหรับน้องๆ หนูๆ และคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นโซนเมนูอาหารที่เด็กๆชื่นชอบหันไปอีกนิดก็จะเจอกับเครื่องทำขนมสายไหมอันใหญ่ยักษ์ต่อกันที่โซนตกแต่งขนมแบบ ดี ไอ วาย โซนนี้ก็คือสนุกกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย แถมที่นี่เขายังมีห้องเด็กเล่นด้วย เด็กๆ ก็คือ enjoy กันสุดๆ แล้วมา happy กันที่โรงแรม NovotelBangkokPlatinum กันนะคะ